People can walk
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเป็นช่วงเวลาให้อิงฟ้ามอบโชคคืนให้พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับบ้างดีกว่าขอขอไปเยอะหน่อยนะ อ่า อันนี้เดี๋ยวไม่เห็นหน้าตัวเองเลย อ่ะเดี๋ยวรอคุณ เป็นไงบ้าง โอ้โห
ภายในระยะเวลา
สิบห้านาที สิบสามสอง สิบสามวินาที
ดูเอาจริงๆสูตรก็แน่นตื่นเต้นก็ตื่นเต้น
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าสู่การแต่งภาพดีกว่าว่าเนื่องจาก
ไม่ตรง
โดนกับส่วนเรื่องของเวลาที่ อาทิตย์นั้นเรื่องเขียนรูปเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ
เห็นไหมว่ามันเคยถูกมันจะไม่คุณ หนุ่มคนหนุ่มยังยังไม่ จะไม่โดนตรงหรอก
กันนะครับของฝากมันอย่างไรก็ ไม่ไหวก็เลยจะออกเลย
นะสี สวยนะ
อะไรนะ
สีสวยอะ ยังจะไม่รู้อ่ะ
เอาเรื่องอะไร
ไม่เห็นไหม
เก็บภาพ
เอ๊ะ
สีฟ้า
ไม่
อ๋อว่า ไปผู้ชายเป็นผู้หญิง
ไปแล้วกลับแล้วกลับไปแล้ว
ดูมาหลอดเที่ยงคืนเลย
กูได้เห็นไหม ได้ค่ะคุณได้ค่ะ
คือคือแบบยังขยับไม่ได้
แต่เหมือนเดิม
ต่ออยู่แล้ว
แต่ชั่วโมง
อย่าเห็นที่เราครับเชิญคุณชาตินะครับน้องอิงฟ้า
สาม ส่วนเรียนรู้ก่อน
เราก็นำผู้หญิง เขาไปเอาเยอะไปลงนี้ไอ้
ใช่
ไป
เสื้อขาวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ขอขอ
เดี๋ยวดูได้ไหม
เรา
ผมว่าจะ
ข
ถ่าย
ต้องหลับนะครับต้องมีแต่โทรศัพท์
ถ่าย
หนึ่งสองสาม
มันเยอะเยอะเยอะ
โอเคก็คือ
ก็มีสแกนครับก็มีสแกนครับ
ได้ไหม
สแกนนะครับ
ขอหน่อยมาฝั่งขวาได้
ครับต้องนะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
นี่นะครับ
ก็คือขอเสิร์ฟนะคะด้านหลัง
ครับครับ
ตรงนี้ไม่ค่อย เอาเบี้ยก็เบี้ยมันสั่น ก็งานได้
ขอไป
ขอวิดีโอกล้องงานได้นะคะ
ขอวิดีโอก่อนนะครับ
ขอวิดีโอกล้องงานนิดนึงนะคะ
ห้าสี่สามสอง ขอบคุณครับส่งต่อไปขออนุญาต
ขอโทษนะคะ เริ่มเริ่มเริ่มดอกไม้เลยก็ถ่าย
ไปหน่อย
ถ่ายถูกฟ้าทีนิดเดียว สาวก็จะวิ่งเข้าไป หัวหายถ่าย ฟ้าไม่เจอ ต้องเป็นเยี่ยมเลย มันมีไหว แบบบอกก็ไม่บอก เอา
เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวดู
เดี๋ยวหันหันดอกไม้ออกมาหน่อยนะครับ หันดอกไม้ออกมานะครับ ได้เลยครับ
ขอคุณนะครับขอเชิญ ฉันที่หน้าได้เลย
โอ้
มองกล้องก่อนนะครับ
ขอบคุณครับนะ
เนี่ยเจ็บเลย
ขอบคุณเวก้าก่อนนะครับ หนึ่งสองสาม
เอาดอกไม้ก่อนนะคะก่อนนะ
โอเคต้องอื่นครับ
ข่าวกล้องบอกนะครับขอกล้องตรงนะครับแกต้องตรงนะครับ
งานได้แล้วก่อน
คุณหมอลงกล้องนะ
เห็นจริงนะเธอ
วิดีโออยู่ไหนครับวิดีโอ
อ้าว ทีนี้เขาไม่ได้อยู่จะไม่ได้กุหลาบ
ข้างหลังพร้อมยังครับ
จะไม่หักได้ไงทีนี้ของด้วย
ขอจับแพรวแป๊บนึงนะครับ
ได้แล้วพี่เดี๋ยวใจเย็นๆ มันเอาไม่ได้ ได้เห็น
โอเคเสร็จยังเอ่ยวิดีโอมายังครับ
ยี่สิบไม่ได้มีเรา เราเลยผมเขาจะได้
อ่ะพี่เลยครับเด็ดๆครับเดี๋ยวเอาเอาดอกไม้พี่ให้เอาหน่อย
เอาดอกไม้เก็บ
เดี๋ยวของขวัญ
เก็บดอกไม้ เลย
กล้องงานเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกกล้องงาน ไม่เป็นไรมึงขอใหม่
อยากได้มากครับ
เมื่อกี้เขาเรียกให้ไล่ทีละคน
ไอ้ จี น่าเห็นเลย
โลกัสแรกลาบูม่วง แรกลาบูม่วง ไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
ขอบคุณครับ
แม่ ได้ไหมคะ
อ้าว แบ่งกันด้วย
แบบได้ด้วย กล้องเวก้าครับกล้องเวก้าก่อนครับ กล้องเวก้านะครับกล้องนี้นะ
เลยครับลองกล้องตรงเลยครับ
กล้องเวก้าครับ
ช่วยสองหนึ่ง
สองสามหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับกล้องเวก้าครับ
กล้องมีแกนครับ กล้องพี่แกนก่อนนะครับ
เมื่อกี้
กล้องนะครับ
คือแบบ
อ่าเดี๋ยวกล้องแถวนะครับ
ครับ
แถวแถว เดี๋ยวข้างหลังมีแปดสำนักนะครับ
ผมก็ใช้ครับขอข้างหลังนะครับ นะครับ
อ้าวครับ
ยกครับ
แต่ข้ามดี
ได้แล้ว กล้องนะครับ ขออนุญาตเก็บ
มาเดี๋ยวพี่เก็บให้
ค่ะสวัสดีค่ะ